ซอลไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้บทเรียนล้ำค่าจากศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมานะคะ
ครับ อืม
แม้ว่าเราจะจบที่ สาม แต่ว่ามันก็เปิดโอกาสให้กับคลื่นลูกใหม่ได้แสดงความสามารถนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็หลังจากที่ฟุตซอลไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย สี่ ประตูต่อศูนย์คว้าอันดับที่ สาม ในการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะ คือเราเนี่ยไปแพ้อินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ
อืม ครับ
ทำให้ไม่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ปิดจ็อบด้วยอันดับที่ สามนะคะ
ก็ยังดี
ก็ยังดีนะคะ นายอดิศักดิ์เบญจศิริวัลเนี่ยอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวค่ะว่า คือเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทีม แล้วก็ทุกชาติในอาเซียนน่ะมีการพัฒนาขึ้นมาด้วย
อืม
มีการลงทุนมากมายมหาศาลนะคะ และการรักษาแชมป์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปนะปัจจุบัน เพราะว่ามีการแข่งขันสูงมากนะคะ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าคุ้มค่า เพราะว่าเป็นการให้โอกาสกับทีมชุดใหม่ได้ลงเล่นเจอกับเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย ซึ่งทีมเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นทีมระดับเอเชียทั้งสิ้น นักเตะทุกคนของเขามีความสามารถแล้วก็ของเราเองก็มีความสามารถแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนา ทีมชุดนี้มีหลายคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีนะคะ แต่ว่าต้องผสมผสานระหว่างความสามารถเฉพาะตัวกับแท็กติก จะต้องปรับเรื่องของการเล่นเป็นทีมจะต้องดีกว่านี้ด้วยก็คือเรื่องของเรื่องอยู่ที่ประสบการณ์แหละค่ะอ่ะ
ครับ อืมแล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า เอ่อเรา นะครับก็ได้คาดการณ์นะฮะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่มีการแข่งขันที่สูงมากนะฮะแล้วก็ แต่ว่าถ้าแลกกับความคุ้มค่าในการที่จะ ให้ นะครับน้องๆนักกีฬารุ่นใหม่เล่นเนี่ยผมเชื่อว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่า มันไม่มี ทัวร์นาเมนต์ไหนหรือแชมเปี้ยนชิพไหนเป็นเวทีแรกซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งความกดดัน ทั้งขีดความสามารถทั้งคือไม่ว่าจะเป็น ถ้าเราดูไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนาม ออสเตรเลีย นะครับมาเลเซีย นะครับหรืออินโดนีเซีย นะครับทีมเหล่านี้เนี่ย มีขีดความสามารถในสูงมากไม่ใช่เฉพาะระดับอาเซียนเป็นระดับเอเชียด้วยซ้ำต้องบอกว่า ผมยังเชื่อมั่นนะครับน้องๆทุกคน มีความสามารถกันทุกคนนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดของการแข่งขันเนี่ย นะครับหรือรายละเอียดหรือประสบการณ์ที่เขาจะต้องมีในบางเกมในบางช่วงเวลาเนี่ย เป็นสิ่งที่เขา ได้ประโยชน์เต็มๆจากการแข่งขันครั้งนี้
ฮะก็ต้องเก็บเลเวลสั่งสมประสบการณ์กันต่อไป
ถูกต้องนะคะ คือถ้าเราชนะชนะอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะไม่เห็นข้อบกพร่องไม่เห็นแผลด้วยนะคะ
ไม่ได้เรียนรู้อืม
คือก็ดีเหมือนกันที่เราจะได้กลับมาดูรอยรั่ว
ครับ
ว่ามีรอยรั่วตรงไหนแล้วก็อุดให้ตรงจุดนะคะ
ครับและเมื่ออุดตรงจุดแล้วโปรแกรมปีหน้าของฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
อืม
จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะฮะ ช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงสิงหาคมหรือว่ากันยายนด้วย จากนั้นงานใหญ่เลยครับ ซีเกมที่ปลายปีไทยจะเป็นเจ้าภาพปีหน้านะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางบิ๊กป๋อมหรือว่าคุณดิศักดิ์ก็มีการพูดคุยกับโค้ชมิเกลโรดิโก เรื่องการต่อสัญญาใหม่ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ เพราะว่าต้องการจะพัฒนาฟุตซอลทั้งระบบจนกระทั่งถึงทีมเยาวชนด้วย อยากจะให้มาทำงานด้วยกันแบบ full time เลย เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยทางสมาคมก็มีเตรียมจะจัดการแข่งขันฟุตซอลระดับ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ซึ่งทุกอย่างตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยครับ
อ่าก็เป็นการเฟ้นหาดาวรุ่งหน้าใหม่มาประดับวงการฟุตซอลไทยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงแบบเปลี่ยนถ่ายเลือดแหละคือคือลูกใหม่มาอาจจะพัฒนาไม่ทันลูกเก่าคือลูกเก่าแล้วก็นักเตะรุ่นเก่าๆเนี่ยบางคนก็อาจจะใกล้ที่จะเลิกเล่นแล้วด้วยนะคะก็ต้องเฟ้นหากันหน่อยนั่นเองค่ะ
ครับ อืม อ่ะ อืม